มาแล้วเนาะ สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวสินค้าราคาถูกนะครับ หาใกล้ๆหน่อย นี่นะครับ เป็นหินเจียรลูกหมูนะครับ สั่งจากลาซาด้า ต้องบอกว่าถูกมาก ถูกถูกนะครับ ราคาอยู่ที่ 200 กับ 2 บาท มาดูกันว่ามันจะใช้ได้จริงหรือเปล่า ไม่เคยใช้ของราคาขนาดนี้มาก่อน จะได้รู้กัน นี่นะครับ หมูหินเจีย 4 นิ้ว โอ้ น้ำหนักใช้ได้เลย ถ่ายดีๆนะ ตรงๆ มันอยู่ทางนี้ เออ นี่ไง ยี่ห้ออะไร ยี่ห้อ ถ่ายยี่ห้อหน่อยสิ ยี่ห้ออะไรเนี่ย อ่านไม่ค่อยรู้เรื่องว่ะ น้ำหนักโอเคใช้ได้ เราจะลองเสียบปลั๊กดู มันจะใช้ได้ไหม ราคา 202 บาท เอ๊ะ มันแกะยากจัง อ้าว ถ่ายตรงนี้สิ โอ้ ไม่รู้เรื่องเลย มาใกล้ๆหน่อย โอ้ แรงใช้ได้เลยนะครับ เยี่ยมเยี่ยม เดี๋ยวเราใส่ใบมัน ใบไม่มีแถม ไม่มีใบแถม ตัวเปล่า อ่ะ ถ่ายอีกทีดิ ดูว่ามันแรงไหม แรงใช้ได้เลยนะครับ ราคานี้ ก็ยังไม่ร้อนนะครับ ไม่รู้ว่าใช้งานนานๆจะได้หรือเปล่า สรุปแล้วคือใช้ได้ แต่ไม่รู้จะทนหรือเปล่าแค่นั้นเอง ครับสำหรับงานเบาๆ งาน DIY ทั่วไป โอเคครับ คลิปนี้ จบแค่นี้นะครับ ไปซื้อหามาใช้กันได้นะครับ